สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูโครงสร้างภายในของหลอด แอล อี ดี T แปด ทั้งชนิดไฟเข้าด้านเดียวและไฟเข้าสองด้าน ในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการวัดค่าความต้านทานของหลอด แอล อี ดี T แปด ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า มันเป็นหลอดแบบไฟเข้าด้านเดียวหรือไฟเข้าสองด้าน เพราะในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้หลอด แอล อี ดี มาอย่างเดียวแต่ไม่มีกล่อง บางรุ่นบางยี่ห้อก็ไม่ได้ระบุรายละเอียดไว้ที่ขั้วหลอดนะครับ แต่ว่าระบุไว้ที่กล่องของมัน แต่ถ้าได้หลอดมาแต่ไม่มีกล่อง เราก็จะต้องใช้วิธีการทดสอบเอานะครับ ส่วนใครจะใช้วิธีการทดสอบด้วยวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละคนครับ แต่สำหรับผมแล้วผมใช้วิธีการวัดค่าความต้านทานเอาครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างภายในของหลอด แอล อี ดี T แปด ทั้งชนิดไฟเข้าด้านเดียวและชนิดไฟเข้าสองด้านครับ ในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี T แปด แบบ Single N Y หรือแบบไฟเข้าด้านเดียวนั่นเอง ซึ่งบางรุ่นบางยี่ห้อก็จะใส่สัญลักษณ์มาให้ที่ขั้วหลอดด้วย บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะใส่ภาษาอังกฤษกำกับมาให้ด้วยว่าเป็น Single N หรือ Single เอ็น วาย ถ้าเห็นคำว่า Single ก็ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นหลอด แอล อี ดี T แปด แบบไฟเข้าด้านเดียว แต่ถ้าได้หลอดมาแล้วไม่มีรายละเอียดบอกเนี่ย เพราะว่าไม่มีกล่องเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีการวัดเอาอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ในภาพนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภายในของหลอด แอล อี ดี แบบ Single หรือแบบไฟเข้าด้านเดียว จะเห็นได้ว่า ภายในหลอดไฟเนี่ยถ้าผ่าออกดูก็จะเห็น บอร์ดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าพิจารณาดูแล้วก็จะเห็นว่าหลอด แอล อี ดี T แปด แบบไฟเข้าด้านเดียวเนี่ย L กับ N ก็จะอยู่ ฝั่งเดียวกันของขั้วหลอด จะเห็นได้ว่า ขาหลอดสองข้างที่อยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ รับไฟมาจากแหล่งจ่าย สายไฟทั้งสองเส้นนี้ก็จะเข้ามาที่บอร์ดเลยนะครับ ก็จะทำหน้าที่แปลงจากไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี แล้วก็จ่ายไปให้หลอด แอล อี ดี เม็ดเล็กๆที่เรียงตัวกันอยู่ ส่วนขั้วหลอดอีกด้านหนึ่งที่มีสองขาเนี่ย สองขานี้ก็จะเชื่อมต่อถึงกันนะครับ แต่บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะมี resistor หรือตัว R เนี่ยค่อมอยู่ ก็จะใช้ตัว R ค่าต่ำๆ แต่บางรุ่นบางยี่ห้อนี่ก็ ใช้เป็นเส้นลวดต่อตรงเลยนะครับ มีบางคนแกะออกมาดูแล้วถามว่าทำไมต้องใส่ตัว R หรือใส่ resistor มาด้วย เหตุผลที่ผู้ผลิตใส่ resistor มาด้วยเนี่ยก็เพื่อป้องกันการลัดวงจรอย่างรุนแรง เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยถ้ามีการต่อวงจรผิด แล้วเอา L กับ N มาชนกันของขั้วหลอดฝั่งนี้เนี่ยมันจะเกิดการลัดวงจร ก็ใส่ resistor เพื่อให้มันมีค่าความต้านทานสูงขึ้นมาหน่อย จะได้ลดความรุนแรงของการลัดวงจร ถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ยถ้าวัดค่าความต้านทาน ของสองขานี้ ที่อยู่ฝั่งขั้วหลอดเดียวกันนะมันก็จะเป็นค่าความต้านทานของตัว R หรือ resistor แต่ถ้ารุ่นนั้นยี่ห้อนั้นต่อตรงก็จะเป็นศูนย์โอห์มเลยนะครับ วิธีการวัดค่าความต้านทานถ้าอยากจะรู้ว่าหลอด แอล อี ดี T แปด หลอดนั้นเป็นชนิดไฟเข้าด้านเดียวหรือไฟเข้าสองด้าน ก็ใช้วิธีการวัดค่าความต้านทานเอาก็ได้ครับ ถ้าที่ขั้วของมันไม่ระบุอะไรมาเลย กล่องก็ไม่มีด้วย ก็ต้องใช้วิธีการวัดค่าความต้านทานเอาครับ เบื้องต้นนะวิธีการวัดค่าความต้านทานของหลอด แอล อี ดี T แปด ให้วัดสองขาของขั้วหลอดฝั่งเดียวกันก่อน สมมุติว่าถ้าวัดขั้วหลอดฝั่งเดียวกัน ก็คือวัดสองขาของขั้วหลอดฝั่งเดียวกันนะ ถ้าวัดค่าความต้านทานได้สูงมากเป็นเมกะโอห์มเลย แล้วพอมาวัดอีกฝั่งหนึ่ง ได้ค่าความต้านทานต่ำๆ ก็ลองวัดอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือวัดที่ขาใดขาหนึ่งของขั้วอีกฝั่งหนึ่ง ไปเทียบกับขาใดขาหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าวัดค่าความต้านทานไม่ขึ้น กรณีแบบนี้สรุปได้ครับว่ามันเป็นหลอด แอล อี ดี ไฟเข้าด้านเดียว เพราะว่าถ้าวัดฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย ก็จะรู้ได้ว่า ขั้วอีกฝั่งหนึ่งมันลอยอยู่เห็นไหมครับ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี T แปด แบบซิงเกิลหรือแบบไฟเข้าด้านเดียวเนี่ย ขั้วด้านหนึ่งที่ไม่ได้มีสายไฟต่อเข้าเนี่ยมันจะลอยอยู่เห็นไหมครับ ไม่ได้มีการเชื่อมต่อถึงวงจรเลย ถ้ารู้โครงสร้างภายในของมันเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนในภาพนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี T แปด แบบ Double N หรือ Double เอ็น วาย หรือหลอด แอล อี ดี T แปด แบบไฟเข้าสองด้านนั่นเอง ถ้ามาดูโครงสร้างภายในของมันก็จะเห็นว่า สองขา ของขั้วหลอดฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเชื่อมต่อถึงกันครับ ต่อตรงเลย ก็คือถ้าเอา มัลติมิเตอร์วัดค่าความต้านทานเนี่ยวัดที่สองขานี้จะเป็นศูนย์โอห์มเลยครับ เพราะมันเชื่อมต่อถึงกันเลย ไม่มีตัว R มาต่ออนุกรมนะครับ คือต่อตรงถึงกันเลยครับ ขั้วหลอดฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะมีสายไฟเชื่อมต่อเข้าไปหา บอร์ด driver เลย ส่วนขั้วหลอดอีกด้านหนึ่ง ก็จะเชื่อมต่อถึงกันเหมือนกันครับ ก็คือต่อตรงเลย ถ้าเอามัลติมิเตอร์มาวัดค่าความต้านทานก็จะได้เป็นศูนย์โอห์มครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อถึงกันเลย แล้วขาของขั้วหลอดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะมีสายไฟเชื่อมต่อเข้ามาหาบอร์ด driver เหมือนกันครับ ก็คือสายไฟเนี่ยจะอยู่คนละฝั่งตามภาพนี้เลยครับ ถ้าเราวัดค่าความต้านทานของขั้วหลอดทั้งสองฝั่งเนี่ย เอามัลติมิเตอร์วัดสองขาของขั้วหลอดฝั่งนี้ก็จะได้ศูนย์โอห์ม วัดสองขาของขั้วหลอดฝั่งนี้ก็จะได้ศูนย์โอห์ม แต่พอวัด ขาหลอดของฝั่งนี้เทียบกับฝั่งนี้ ถ้าเรามัลติมิเตอร์เส้นหนึ่งวัดที่ขั้วฝั่งนี้ อีกเส้นหนึ่งวัดที่ขั้วฝั่งนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นการวัดค่าความต้านทาน ของบอร์ด driver นั่นเองเห็นไหมครับ ซึ่งบอร์ด driver ก็จะมีค่าความต้านทานสูงมาก บางวงจรก็อยู่ที่ประมาณสี่เมกกว่าๆถ้ารู้โครงสร้างภายในของหลอด แอล อี ดี เวลาวัดค่าความต้านทานของมันก็จะรู้ได้ว่ามันเป็นหลอด แอล อี ดี ชนิดไหน ไฟเข้าด้านเดียวหรือไฟเข้าสองด้าน เวลาวัดค่าความต้านทานเนี่ยให้วัดสามครั้งก็จะรู้ได้ครับ วัดสามครั้งนะครับ วัดสองขาของขั้วหลอดฝั่งเดียวกัน ดูว่าได้กี่โอห์ม แล้วก็ไปวัดสองขาอีกฝั่งหนึ่งของขั้วหลอดดูว่าได้กี่โอห์ม แล้วก็วัดจาก ขั้วหลอดฝั่งหนึ่งไปหาขั้วหลอดอีกฝั่งหนึ่ง วัดสามครั้งเนี่ยรู้แล้วครับ กรณีแบบนี้ถ้าวัดสองขาฝั่งนี้ได้ศูนย์โอห์ม สองขาฝั่งนี้ ก็ได้ศูนย์โอห์ม แต่พอวัดขาฝั่งนี้ไปเทียบกับขาฝั่งนี้ โอ้ได้เป็น สามสี่ เมกะโอห์ม กรณีแบบนี้เนี่ยเป็นหลอด LED T แปด แบบไฟเข้าสองด้านครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างไฟฟ้า